สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ snow ตกที่บ้านปูนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ snow เมื่อคืนนี้ยังไม่มี snow นะคะ ตื่นเช้ามาขาวโพลนเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังตกอยู่นะคะ เหมือนฝนตกอะค่ะเพื่อนๆแต่ไม่ใช่เป็นฝนแต่เป็นหิมะนะคะ
Oh, I forgot my gloves.
นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ประมาณหกนิ้วแล้วค่ะ เพื่อนๆ เห็นขาเคนไหมคะ ดูสิคะ ขาวโพลนเลยค่ะ
Ooh.
นั่นแหละ
Here's the tracks, honey.
เราจะได้ยินนะคะ เสียงห่านนะคะ เพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ยังไม่มี snow นะคะ เพื่อนๆ เช้านี้ snow เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็กำลังตกแรงเลยค่ะ
I get my gloves.
เห็นไหมคะเพื่อนๆ รอบบริเวณบ้านปูนะคะ ตอนนี้ ขาวโพลนเต็มไปด้วยหิมะนะคะ เพื่อนๆ หลังคาตื่นมาเช้านี้นะคะ
You are a crazy girl.
Oh,
It is so cold.
oh my God.
<laughs> Honey, aren't you cold?
Yes! หิมะ on my face.
<laughs>
Oh my God.
Your belly's showing. Honey, your belly. <laughs>
อ๋ออันนี้
You,
snow on my face.
you need help getting up?
No, it's okay now.
Yeah.
Oh. Oh.
Oh man, it's so cold. It's thirty degrees outside. <laughs>
<laughs> เพื่อนๆคะปู make snow angel นะคะ โอ้มันหนาวค่ะเพื่อนๆ
Go.
เพื่อนๆคะปูจะ make snow angel นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือปูนั่งลงไปอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้แต่มันหนาวน่าดูค่ะ นี่นะคะ Honey, you stand นะ
You are a crazy girl.
Yeah.
It's so cold out.
Oh my god. โอ้ยชวบชวบชวบ
A chew up.
เอออ่า
I think it's starting to snow harder.
Oh my god.
You need some help up or you got it?
<laughs> I got it, don't worry. Okay.
Okay.
One minute. <laughs> Oh, very deep, honey. Oh my god. Oh my goodness. <laughs> You see my angel?
You did a really good one.
Okay, good. นี่นะคะเพื่อนๆ Snow Angel ที่ปูทำนะคะ แล้วก็ดูในกรงนะคะ ห่านนะคะ คืนเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆดูสินะ มันตกมานะคะ
Real heavy snow.
วันนี้นะคะ ตกแรงมากเลยค่ะ snow นะคะ แล้วปะบ้านปูนะคะ อยู่แถบทางเหนือนะคะ มันก็เลยตกแรงค่ะ จริงๆแล้วเขาบอกเอ่อกรมอุตุพยากรณ์นะคะ เขาบอกว่าทางภาคใต้นะคะ หิมะจะตกแรงค่ะ แต่บ้านปูก็เนี่ยค่ะ ที่เท่าที่เห็นนะคะ แรงไม่แรงก็เหมือนฝนเลยค่ะเพื่อนๆ ตกตลอดนะคะ ทั้งวันนะคะ วันนี้ แล้วเมื่อวานนี้นะคะ ยังไม่มีสโนว์เลยนะคะ วันนี้ขาวโพลนไปทั่วเลยค่ะ เร็วมากค่ะ นี่นะคะ รอบๆดูสิคะเพื่อนๆ ประมาณหกนิ้วแล้วค่ะ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆเดินนะคะ สำรวจนะคะ เดินยากมากค่ะ วันแรกมันก็จะสวยนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ ถ้ามันตกมาวันหนึ่งวันแรกหรือสองวันสามวันมันก็ยังสวยอยู่นะคะ แต่ถ้ามันหยุดตกเมื่อไหร่นะคะ แล้วฝนตกตามหลังนะคะ มันก็จะ ดูเปื้อนนะคะ แต่มันก็จะไม่เปื้อนหลายวันแล้วค่ะ แป๊บเดียวมันก็แห้งหายไปนะคะ เพื่อนๆ Ken say hello everybody.
Hello, everyone.
What you want to tell about uh every people?
That it's really cold. <laughs>
How many feet we get
We have we have probably eight inches,
now?
seven or eight inches, yeah.
Oh wow.
So, and that all came last night. It's been so snowing since last night, all day today.
Mm.
It's supposed to stop sometime tonight. But it's coming down still. Looks like it's slowing down, actually.
Mm.
So that's good.
Sometimes, sometime hard, sometime slow down little bit.
Yeah, hopefully it'll uh, start raining soon and melt it all.
Yes. อืม พยากรณ์อากาศนะคะ เตือนไว้ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ว่าอาทิตย์นี้ก็คือว่าอากาศมันจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่วันอังคารวันพุธวันพฤหัส แล้วก็เมื่อวานนี้วันศุกร์นะคะ ว่าพอดีปูกลับมาถึงบ้านแล้วปูก็มาดูพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าจะมี snow นะคะ แล้วก็เป็น snow ที่ตกแรงนะคะ ประมาณ แถวบ้านปูนี่เขาก็ตีไว้ประมาณอ่าหก หกถึงแปดนะคะแต่ทางภาคใต้นะคะ เขาก็ตีไว้ประมาณสิบเอ็ดฟุตนะคะ ดูบ้านปูนะคะ หลังคานะคะ
I just got everybody fresh water. So the ducks just took a bath. They're sleeping now.
อ๋อ เว้ยเลย
The geese just took a bath. Honey,
You want to make snow?
uh, it doesn't hold. It's not, it's not wet enough. It's still
Yeah.
won't hold.
เพื่อนๆคะนี่นะคะ วันแรกที่สโนว์ตกนะคะ มันก็จะมีสีขาวนะคะ สีขาวสะอาดเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันยังตกอยู่นะคะ แล้วมันก็ยังไม่หยุดตก มันก็เลยทำให้สโนว์ที่ตกครั้งแรกนะคะ มันก็จะดูสะอาดนะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้ามันตกไปสองสามวันแล้วมันก็จะดูเปื้อนนะคะ วันนี้เป็นวันแรกก็เลยดูสะอาดนะคะ ห่าน ห่านจะอยากออกนะคะ เห็นพวกปูออกมาเดินเล่นอยากเดินเล่นบ้างนะคะ Honey can you open gate?
The ducks are sleeping.
Can you open gate?
The gate?
Yeah.
Why, they won't come out.
Really? You sure?
Yeah. They don't even want to go in the bamboo.
No, just this gate, not not bird.
Oh, the geese?
Yes.
Oh, I don't think they'll come out.
Really?
Maybe they will.
เพื่อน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 ดูดูเป็ดดูไก่ปูนะคะ
You wanna come out? You can.
โอ้ น่าสงสารมากเลยค่ะ เป็ดกับไก่ปูนะคะ
<laughs> They're coming.
<laughs> เพื่อนๆค่ะ <laughs> ดูห่านบ้านปูนะคะ เล่นหิมะนะคะ โอ้
It's okay. What are you gonna do?
โอ้ เดเทล อู้ อันนี้
Hey. Come on. Come on. Leave her alone. Yeah. Come on. Hey, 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 hey. Yeah. Good boy. There you go. Good boys. Yeah, you like that, huh?
อันนี้ you see back your back.
Oh, yeah. Is that good? You guys just need to stay inside today. Come on. Let's go. Let's go. Oh. Let's go.
เคนเอาห่านเข้าคอกแล้วนะคะ ให้เขาเดินเล่นนิดเดียวนะคะ
Come
เพราะว่า snow มันสูงค่ะ หิมะมันสูงนะคะ ดูเขาเดินดิคะเพื่อนๆ
Good boy. Good boy. Okay. Needs water.
Really?
Yeah.
Okay.
I think.
Wow. I kicked all this off this morning.
You careful, okay?
It's stop. It's slowing down. Hi guys. Well, hello. Hey, Chabu.
เพื่อนๆคะ ช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่เมื่อวันอังคารวันพุธวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ ปูกับเคนนะคะ เปิดฮีตเตอร์ให้กระต่ายบ้านปูนะคะ เพราะว่ามันหนาวค่ะเพื่อนๆมันหนาว หนาวมากค่ะ ปูก็กลัวกระต่ายบ้านปูจะตายนะคะ เนี่ยฮีตเตอร์นะคะ เขาก็เลยเปิดพอเปิดแล้วเขาก็ warm ขึ้นมานะคะ ก็เลยอบอุ่นเขาก็ดูอบอุ่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวเคนกำลังจะเปลี่ยนน้ำให้เขานะคะเพื่อนๆ